เราเดินทางมาตามถนนเส้นรังสิตนครนายกนะคะ จนมาถึงจุดสังเกตด้านซ้ายมือ คือป้ายสหการประมูล แล้วก็ข้ามสะพานเดินทางมาอีกประมาณ 100 เมตรนะคะ เราจะทำการเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเดินทางไปที่คลอง 8 บึงบอนหนองเสือปทุมธานี เดินทางตามถนนเลียบคลอง 8 นะคะ ระหว่างทางก็จะผ่านชุมชน ผ่านเซเว่น แล้วก็การเดินทางสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าธรรมชาติชมธรรมชาติอากาศตามถนนเลียบคลอง จะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ เราเดินทางขับรถมาประมาณ 7.5 กิโลเมตร จนมาถึงซอยบึงบอน 47/1 หรือว่าซอยดาบสมศักดิ์ทำการเลี้ยวเข้าไปในซอยนะคะ ตรงนี้ถนนเป็นถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตร น้ำประปาไฟฟ้า3เฟสมีพร้อมสำหรับใช้งาน ข้างในตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มีชุมชนแต่ว่าพิเศษก็คือมีความเงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัวเหมาะกับการอยู่อาศัย อาจจะทำเป็นบ้านสวนพักผ่อนเวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ไม่ไกลกรุงเทพนะคะ เดินทางสะดวกสบาย แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ข้างในซอยเข้าไปก็ยังมีสวนผักออร์แกนิกนะคะ เหมาะกับคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติแต่ไม่ไกลกรุงเทพ ตรงนี้เนื้อที่1ไร่2งานนะคะ เจ้าของขายเพียง 2 ล้านบาทนะคะ ท่านใดสนใจอยากมีที่ดินใกล้กรุงเทพไว้สำหรับอยู่อาศัยทำบ้านสวน อยู่แบบชิลๆนัดมาดูมาชมก่อนตัดสินใจได้ค่ะ